สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับแม่ไก่พระแม่ของบ้านอีกแล้วนะคะทุกคนเป็นยังไงบ้างเอ่ยกับเวิร์กช็อปที่แล้วได้เล่นกันไหมคะที่ไก่บอกให้ทุกคนอะลองไปพูดในสิ่งที่ไก่อะส่งข้อความไปให้เนาะใต้คอมเมนต์ใช่ไหมคะแล้วทุกคนได้ลองทำกันบ้างไหมเห็นอะไรในนั้นไหมคะแน่นอนว่าถ้าทุกคนทำนะไก่การันตีได้เลยว่าวันนั้นนะคุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเองไม่มากก็น้อยแน่นอนค่ะนะถ้าใครยังไม่รู้ว่าเวิร์กช็อปที่ไก่ให้อ่ะคืออะไรให้คุณกลับไปดูคลิปที่ผ่านมานะคลิปที่แล้วนะคะไก่จะมีเวิร์กช็อปอ่ะให้ทุกคนอ่ะได้ลองทำดูนะคะมันเป็นเวิร์กช็อปง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยแต่เวิร์กช็อปนี้ทรงพลังมากๆและมันจะทำให้คุณอ่ะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเองว่าคุณอ่ะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตบ้างมันจะเห็นผลตั้งแต่วันนั้นที่ทำเลยค่ะทุกคนและแน่นอนค่ะเมื่อเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมทุกคนว่าคำพูดของเราความคิดของเราที่ทรงพลังมากๆเนี่ยเขาสามารถกำหนดให้ชีวิตเราอ่ะเป็นเหมือนที่เราพูดได้เลยนะคะวันนี้จะบอกว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามหรือคุณจะต้านหรือไม่ต้านก็ตามว่าสิ่งที่คุณกำลังพูดอ่ะมันเกิดขึ้นจริงในชีวิตคุณวันนี้ไก่บอกได้เลยว่าต่อให้คุณปฏิเสธแต่คุณก็หนีความจริงตรงนี้ไม่พ้นอยู่ดีคุณสังเกตไหมว่าที่ผ่านมาทำไมชีวิตคุณถึงวนลูปเหมือนเดิมทำไมเหมือนจะดีแต่ก็ไม่สุดเป็นเพราะอะไรไก่จะบอกให้นะคะที่เป็นเพราะแบบนี้มันเกิดจากพลังอำนาจในคำพูดที่คุณได้พูดออกไปพูดแบบที่คุณไม่รู้ตัว ยกตัวอย่างนะใครเป็นบ้างที่เมื่อก่อนน่ะชอบพูดว่าลูก ลูกไม่ดี ลูกดื้อ ลูกไม่ได้เป็นอย่างที่ฉันต้องการทำไมนิสัยแบบนี้อ่ะคุณเห็นไหมแล้วเขาก็เป็นเหมือนที่คุณพูดจริงๆหรือแม้กระทั่งครอบครัวของคุณที่คุณน่ะกำลังหว่านเมล็ดพันธุ์ไปด้วยคำพูดโดยที่คุณไม่รู้ตัวเองอย่างเช่นทำไมวันนี้ฉันเจอแต่เรื่องแย่ๆทำไมครอบครัวของฉันเป็นแบบนี้นี่ไงคะแล้ววันนั้นคุณก็เจอแต่เรื่องแบบนั้นและครอบครัวก็เป็นแบบนั้นถูกต้องไหมเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะนี่คือการหว่านเมล็ดพันธุ์จากคำพูดของคุณค่ะและมันเป็นการหว่านเมล็ดพันธุ์ที่เป็นพลังงานต่ำๆแน่นอนค่ะทุกคนโลกใบนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขามีกระแสไฟฟ้ารอบตัวเราหรือแม้กระทั่งในตัวเราทุกครั้งที่เราส่งสัญญาณออกอะไรออกไปที่ผ่านคำพูดของเรานะทุกคนสิ่งนั้นมันก็จะปรากฏขึ้นจริงเสมอไม่เชื่อคุณลองสังเกตดูตัวเองนะเหมือนที่ไก่บอกแหละว่าทุกครั้งเวลาเราพูดออกไปอ่ะด้วยความที่เราไม่รู้ใช่ไหมแล้วเราก็พูดออกไปจริงไหมคะอย่างหลายๆคนน่ะ ชอบพูดและตัดสินตัวเองในสิ่งที่ไม่ดี แล้วคุณก็จะเจอสิ่งแบบนั้นน่ะกลับย้อนเข้ามาหาคุณ แต่วันนี้การที่คุณน่ะได้มาเจอไก่ การที่คุณได้มาเจอไลฟ์ไก่เนี่ยคือเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าไก่กำลังจะบอกทุกคนแบบนี้นะ ว่าเมื่อเรารู้แล้วแล้วคุณมาเจอไก่แล้ว ชีวิตคุณจะเริ่มดีขึ้น คุณจะสัมผัสได้จากพลังอำนาจที่ไก่อะได้ส่งมอบให้คุณผ่านคำพูดนะคะ ลองดูนะทุกคน วันนี้คุณลองเปลี่ยนคำพูดดูนะ ไก่จะให้คีย์อย่างหนึ่งนะคะทุกคน วันนี้คุณอยากเป็นอะไร คุณบอกตัวเองได้เลย คุณบอกตัวเองได้เลย คุณไม่ต้องสนใจว่าใครจะมองคุณว่ายังไง ให้คุณยึดมั่นไว้ว่าคุณคือผู้สร้างของตัวเอง คุณมีพลังอำนาจในตัวเอง ฉะนั้นการที่คุณพูดออกมา คุณกำลังสั่งตัวเองให้เป็นอย่างนั้น และคำพูดที่คุณควรจะพูดนะ ไก่จะบอก ก็คือ ฉันเป็น ฉันคือ และฉันมี นี่ สามคำนี้มันเป็นการบ่งบอกว่าคุณกำลังเป็นคนคนนั้น ไก่ยกตัวอย่างนะทุกคน อย่างเช่นของไก่ใช่ไหม ไก่จะบอกตัวเองอยู่ทุกวันเลยว่า ฉันเป็นคนมีความสุข ฉันเป็นคนสนุกสนาน ฉันมีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ ฉันมีครอบครัวที่มั่งคั่งร่ำรวย ครอบครัวฉันมีแต่ความสุข คุณเห็นอะไรในประโยคที่ไก่พูดไหมคะ ทุกคำมันจะมีคำว่า มี เป็น คือ ถูกต้องปะ เพราะอะไร เพราะว่าเนี่ยมันคือประโยคทรงพลังค่ะทุกคน มันคือคำพูดทรงพลัง และทุกครั้งที่เราพูด จิตใต้สำนึกของเรานี่แหละค่ะ เขากำลังจดจำในสิ่งที่เราพูด แล้วเขาก็จะค่อยๆเนรมิตชีวิตเรา ให้เราอ่ะเป็นเหมือนที่เราพูด คุณเห็นแล้วหรือยังคะว่าพลังอำนาจวิเศษอ่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ใครเลย มันขึ้นอยู่ที่ตัวคุณ วันนี้ถ้าคุณรู้แล้วว่าพลังอำนาจในตัวคุณน่ะยิ่งใหญ่ขนาดไหน เปลี่ยนคำพูดนะคะทุกคน เปลี่ยนมาใช้พลังคำพูดที่ทรงพลังนะทุกคน แล้วคุณลองพูดบ่อยๆ พูดซ้ำๆ พูดในสิ่งที่คุณต้องการ แบบที่คุณปรารถนาว่าอยากให้เกิดขึ้นนะคะ ลองพูดซ้ำๆดูนะคะ แล้วคุณจะเจอชีวิตที่ปาฏิหาริย์ ไก่บอกเลยว่าหลายๆคนเขาทำสำเร็จแล้วนะ วันนี้คุณเจอคลิปไก่คุณโชคดีมากๆ อย่าลืมเอาไปทำกันนะคะ แล้วฝากกดไลค์ กดติดตามช่องพระแม่ของบ้าน แม่ไก่ฐานพลังงานแห่งความสำเร็จของทุกคนในครอบครัวไว้ด้วยนะคะ เพราะคลิปต่อๆไปไก่จะมีคีย์เด็ดๆ หรือความรู้ดีๆเกี่ยวกับการดูแลครอบครัวผ่านพลังงานของเราที่เราอยู่บ้าน แต่เราสามารถที่จะเป็นฐานพลังงานส่งมอบความสุขให้กับทุกคนในครอบครัวได้ แล้วสามารถทำให้ทุกคนในครอบครัวนั้นมีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้ม ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้ไก่ด้วยนะคะทุกคน วันนี้ไก่ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะทุกคน ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ